สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 8 กันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ 11 ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า 43 เรื่องอปุตตกะเศรษฐี เริ่มตั้งแต่โสปินิวัตตมาโนตังทิสวากิงสมณะเป็นต้นไป โสปิ ขึ้นเศรษฐีมานะครับโสปิเศรษฐีอันว่าเศรษฐีแม้นั้นนิวัตตมาโน กลับอยู่ทิสวาเห็นแล้วตังปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นปุจิตวาตรงนี้ขึ้นมานะครับถามแล้วว่าสมณะแน่สมณะโภชนังอันว่าโภชนะกินจิอะไรอะไรเตอันท่านลัดทางได้แล้วกิงหรืออิติดังนี้ขเหตวาจับแล้วปัตตังซึ่งบาททิสวาเห็นแล้วปณีตะบินตปาตังซึ่งบิณฑบาตอันประณีตวิปติสารีเป็นผู้มีความเดือดร้อนอุตวาเป็นจินเตติย่อมคิดเอวังอย่างนี้ว่าทาสาวาอันว่าทาสทั้งหลายหรือ กัมมกราวาหรือว่าอันว่ากรรมกรทั้งหลายพุนชัยยุงพึงบริโภคบิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาตวระเมตังตัดบทเป็นวรังบวกกับเอตังพุนชนังอันว่าอันบริโภคบิณฑปาตัสสะขึ้นมานะครับซึ่งบิณฑบาตทาสานางวาแห่งทาสทั้งหลายหรือ กัมมกรานางวาหรือว่าแห่งกรรมกรทั้งหลายเอตังนั่นวรังเป็นกิริยาประเสริฐโหติย่อมเป็น สองประโยคนะครับตรงนี้หิเพราะว่าเตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นพุนชิตวาบริโภคแล้วอิมังบิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาตนี้กริสันติจักกระทำกัมมังซึ่งการงานไมหังของเราปณะส่วนว่าอะยังสมโนอันว่าสมณะนี้คันตวาไปแล้วพุนจิตวาบริโภคแล้วนิทายิสติจักประพฤติหลับบิณฑปาโตอันว่าบิณฑบาตเมของเรานัตโถจิบหายแล้วอิติดังนี้ปณะอหนึ่งโสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นโวโรเปสิปลงลงแล้วเอกปุตตกังซึ่งลูกน้อยคนเดียวพาตุของพี่ชายชีวิตาจากชีวิตการณาเพราะเหตุสาปไตยัสสะแห่งสมบัติกิรัสสะตัดบทเป็นกิระบวกกับอัสสะนะครับกิระได้ยินว่าโสธารโก อันว่าเด็กนั้นขเหตวาจูงแล้วอังคุลิงซึ่งนิ้วมืออัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นวิจรันโตเที่ยวไปอยู่อาหะกล่าวแล้วว่าอิทังยานกังอันว่ายาน้อยนี้สันตกังอันเป็นของมีอยู่ปิตุของบิดาไมหังของเราโหติย่อมเป็นอายังโคโน อันว่าโคนี้โคโนเป็นโค ตัสสะปิตุของบิดานั้นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อาถะครั้งนั้นเศรษฐีอันว่าเศรษฐีจินเตตวาคิดแล้วว่าตาวะบวกกับเอโสนะครับตัวนี้เอโสธารโก อันว่าเด็กนั่นวะเทติย่อมกล่าวเอวังอย่างนี้อิธานิในการนี้ตาวะก่อนปณะก็โก อันว่าใครรักขิสติจักรักษาโภเคซึ่งโภคะทั้งหลายอิมัสสมิงเคเหในเรือนนี้อิมัสสะทารกัสสะวุฒิปตะกาเลในการแห่งเด็กนี้ถึงแล้วซึ่งความเจริญอิติดังนี้เนตวานำไปแล้วตั้งทารกังซึ่งเด็กนั้นอรัญญังสู่ป่าขเยตวาจับแล้วนางทารกังซึ่งเด็กนั้นคีวายังที่คอปีเลตวาบีบแล้วคีวังซึ่งคอมูละกันทังปุคโล ปีเลนโตวิยะราวกะอันว่าบุคคลบีบอยู่ซึ่งเง่าแห่งมันตังทารกังยังเด็กนั้นมาเรตวาให้ตายแล้วคัจฉะมูเล ที่โคนแห่งกอไม้เอกัสมิงแห่งหนึ่งชัดเทสิทิ้งแล้วตัทถะฐานเนเอวะในที่นั้นนั่นเทียวอิทังกัมมังอันว่ากรรมนี้ปุพพกรรมังเป็นบุพกรรมอัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นโหติย่อมเป็น หรือจะแปลเป็นประโยคลิงคถะ ก็ได้ว่าอันว่าบุพกรรมอัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นอีทางนี้ ถ้าแปลอย่างนี้เป็นประโยคลิงคถะนะครับเตนะการเนนะเพราะเหตุนั้นวจนังขึ้นมานะครับอันว่าพระดำรัสว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรคหปติอันว่าคฤหบดี เศรษฐีผู้เศรษฐีโสนั้นปฏิปาเทสิต้อนรับแล้วปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าตะคระสิขิง ชื่อว่าตะคระสิขีบินตปาเตนะด้วยบิณฑบาตยังโขไดแล อย่างตัวนี้ก็เป็นกิริยาประมาทนะครับโสขหปติอันว่าคฤหบดีนั้นอุปปัชชิเข้าถึงแล้วสุคติงซึ่งสุคติสักคังซึ่งสวรรค์ โลกังซึ่งโลกสัตตขัตตุง7 ครั้งวิปาเกนะเพราะวิบากตัสสะกัมมัสสะแห่งกรรมนั้นโสคหปติอันว่าคฤหบดีนั้นปุคลังยังบุคคล กาเรสิให้กระทำแล้วเศรษฐิตังซึ่งความเป็นแห่งเศรษฐีตตะปัจจัยในภาวะตทิศนะครับเข้ากับนามนามให้แปลว่าความเป็นแห่ง อิมิสสา สาวัตถิยาเอวะ ในเมืองชื่อว่าสาวัตถีนี้นั่นเทียวสตักขัดตุง7 ครั้ง วิปากาวเสเสนะ เพราะวิบากอันเหลือลงตัสสะกัมมัสสะเอวะแห่งกรรมนั้นนั่นเทียวมหาราชะดูก่อนมหาบพิตรกหปติอันว่าคฤหบดีเศรษฐีผู้เป็นเศรษฐีโสนั้นทัตวาถวายแล้วทานังซึ่งทานวิปติสารีเป็นผู้มีความเดือดร้อนอิติว่านะครับเลขในส่วนในนะครับตรงนี้ทาสาวาอันว่าทาสทั้งหลายหรือกรรมกราวาหรือว่าอันว่ากรรมกรทั้งหลายพุนชัยยุงพึงบริโภคบิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาตพุนชนังขึ้นมานะครับอันว่าอันบริโภคบิณฑปาตสะซึ่งบิณฑบาตทาสานังวาแห่งทาสทั้งหลายหรือกรรมกรานังวาหรือว่าแห่งกรรมกรทั้งหลายเอตังนั่นวรังเป็นกิริยาประเสริฐโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อโหสิได้มีแล้วปัจฉาในภายหลังยังโขใดแลจิตตังอันว่าจิตอัสสะคหปติโนของคฤหบดีนั้นนามติย่อมน้อมไปภัตตะโภคายะเพื่ออันบริโภคซึ่งภัตตัวนี้คือนะบวกอัสสะบวกอุลารายะ3ตัวด้วยกันนะครับอุลารายะอันยิ่งนะหามิได้อัสสะตัวนี้โยกคหปติโนเข้าไปนะครับนามติย่อมน้อมไปวัฏฐโภคายะเพื่ออันใช้สอยขึ้นจิตตังตัวนี้เข้ามาใหม่นามติเข้ามาใหม่นะครับจิตตังอันว่าจิตอัสสะคหปติโนของคฤหบดีนั้นนามติย่อมน้อมไป วัฏฐโภคายะเพื่ออันใช้สอยซึ่งผ้าอุลารายะอันยิ่งนะหามิได้จิตตังอันว่าจิตอัสสะคหปติโน ของคฤหบดีนั้นนมติย่อมน้อมไป ญาณโภคายะเพื่ออันใช้สอยซึ่งญาณอุลารายะอันยิ่งณหามิได้จิตตังซึ่งจิตอัสสะคหปติโนของคฤหบดีนั้นนมติย่อมน้อมไปโภคายะเพื่ออันบริโภคกามคุณานังซึ่งกามคุณทั้งหลายปัญจนังห้าอุลารานังอันยิ่งณหามิได้วิปาเกนะเพราะวิบากตัสสะกัมมัสสะแห่งกรรมนั้นมหาราชะดูก่อนมหาบพิตรคหปติอันว่าคหบดีเศรษฐีผู้เป็นเศรษฐีโสนั้นโวโรเปสิปลงลงแล้วเอกปุตตกังซึ่งลูกน้อยคนเดียวพาตุของพี่ชายชีวิตาจากชีวิตการณาเพราะเหตุสาปไตยัสสะแห่งสมบัติยังโขไดแลโส คหปติอันว่าคฤหบดีนั้นปัจจิตถะไม่แล้วนิระเย ในนรกวัสสะสตะสหัสสานิสิ้นปีวัสสานิสิ้นปีทั้งหลายพหูนิมากพหูนิวัสสะสตานิสิ้นร้อยแห่งปีทั้งหลายมากพหูนิวัสสะสหัสสานิสิ้นพันแห่งปีทั้งหลายมากพหูนิวัสสะสตะสหัสสานิสิ้นแสนแห่งปีทั้งหลายมากวิปาเกนะเพราะวิบากตัสสะกัมมัสสะแห่งกรรมนั้นราชปุริสาขึ้นมานะครับอันว่าราชบุรุษทั้งหลายสาปไตยังยังสมบัติอปุตตกังอันเป็นของมีอยู่แห่งเศรษฐีผู้ไม่มีบุตรสัตตมังที่เจ็ดอีทางนี้ปเวเสนติให้เข้าไปอยู่ราชโกสังสู่พระคลังหลวงวิปากาวเสเสนะเพราะวิบากอันเหลือลงตัสสะกัมมัสสะเอวะแห่งกรรมนั้นนั่นเทียวมหาราชะดูก่อนมหาบพิตรปณะก็ปุญญังอันว่าบุญปุรานังตัดบทเป็นปุรานังบกจะนะครับอันมีในการก่อนข้าปฏิสะของคฤหบดีเศรษฐิสะผู้เป็นเศรษฐีตัสสะโขนั้นแลปริขีนังจะสิ้นรอบแล้วด้วยปุญญังอันว่าบุญณวังอันใหม่อัสสะข้าปฏิสะของคฤหบดีเศรษฐิสะผู้เป็นเศรษฐีตัสสะโขนั้นแล อนุปจิตังจะไม่เข้าไปสั่งสมแล้วด้วยมหาราชาดูก่อนมหาบพิตรจะปณะก็แลข้าปฏิอันว่าคฤหบดีเศรษฐีผู้เป็นเศรษฐีโสนั้นอัคคินาอันไฟปัจจติไม่อยู่นิระเยในนรกมหาโรรุเว ชื่อว่ามหาโรรุวะอัจฉะในวันนี้อิติดังนี้ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตังตรัสแล้วราชาว่าพระราชาสุตวาทรงสดับแล้ววจนังซึ่งพระดำรัสสัตถุของพระศาสดาอาหะกราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเอาโหโอกรรมมังอันว่ากรรมภาริยังหนักโภเคครั้นเมื่อโภคะเอตเกนามะชื่อมีประมาณเท่านี้วิชมาเนมีอยู่โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นณปริปุญชิเอวะไม่ใช่สอยแล้วอัตนาด้วยตนเอวะนั่นเทียวพุทเทครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าตุมหาทิเส ผู้เช่นกับด้วยพระองค์วิหรันเตประทับอยู่ทุระวิหาเรในวิหารนั้นใกล้ณอากาสิไม่ได้กระทำแล้วปุญญกรรมังซึ่งกรรมอันเป็นบุญอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่าอยู่หน้าต่อไปนะครับมหาราชะดูก่อนมหาบพิตรเอวังอันว่าอย่างนั้นเอวังอันว่าอย่างนั้นตัดบทเป็นเอวังเอวังสองครั้งนะครับทุมเมธาปุคลานามะชื่ออันว่าบุคคลผู้มีปัญญาสามทั้งหลายและพิตวาได้แล้วโภเคซึ่งโภคะทั้งหลายณคเวสันติย่อมไม่แสวงหานิพพานังซึ่งพระนิพพานปเนเตตัดบทเป็นปณะบวกเอเตนี่คือวัตวาที่บอกไว้แล้วนะครับปณะอหนึ่งโภเคนิสายะอุปนะตัณหารวบนะครับอ่านว่าตัณหาอานาศัยซึ่งโภคะทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วหนติย่อมฆ่าเอเตปุคเลซึ่งบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นทีครัตตังสิ้นกาลนานอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่าโภคาอันว่าโภคาทั้งหลายหนันติย่อมฆ่าปุคลังซึ่งบุคคลทุมเมทังผู้มีปัญญาสามจะแต่ว่าโภคาขึ้นมานะครับอันว่าโภคาทั้งหลายหนันติย่อมฆ่าปุกเลซึ่งบุคคลทั้งหลายปาระคะเวสิโนผู้แสวงหาซึ่งฝั่งโดยปกติโนหามิได้ปุคโลนว่าบุคคลทุมเมโทผู้มีปัญญาสามหนติย่อมฆ่าอัตนังซึ่งตนอันเยบวกอีวะตอนนี้นะครับอีวะเพียงดังว่าหนันโตฆ่าอยู่อันเยชเนซึ่งจนทั้งหลายเหล่าอื่นโภคะตัณหายะเพราะความทยานอยากในโภคะอิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่าปณะแต่ว่าปุคลาอันว่าบุคคลทั้งหลายนิพพานะปาระคะเวสิโน ผู้แสวงหาซึ่งฝั่งคือพระนิพพานโดยปกติเยเหล่าใดโภคาอันว่าโภคาทั้งหลายหะนันติย่อมฆ่าเตปุกเลซึ่งบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นณหามิได้อิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาคาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าโนจะปาระคเวสิโนอิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่าปุคโลอันว่าบุคคลทุปปัญโยผู้มีปัญญาสามหานติย่อมฆ่าอัตตานังเอวะซึ่งตนนั่นเทียวปะเร หะนันโตวิยะราวกับว่าฆ่าอยู่ซึ่งชนทั้งหลายเหล่าอื่นตัณหายะเพราะความทยานอยากโภเคนิสายะอุปปันนายะอันอาศัยแล้วซึ่งโภคะทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าหานติอันเยวะอัตตนังอิติดังนี้นี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่8ก็ขอให้นักศึกษาทั้งหลายได้กลับไปทบทวนใหม่เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไปขอให้นักศึกษาทั้งหลายที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้จงเป็นผู้มีความรู้แจ้งแจ่มแจ้งในการเรียนภาษาบาลียิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญ